คันนี้เป็นกระบะพื้นเรียบนะคะ
นะ
ลูกค้าข้างในจะเป็นพื้นเรียบเลยไม่มีซุ้มล้อนะ แล้วก็สามารถเปิดข้างเปิดหน้าเปิดท้ายได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหนึ่งวิวัฒน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
<laughs> สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดค่ะ
อย่าบอกชื่อเดี๋ยวเจ้าหนี้มานะครับ
<laughs> สวัสดีขอบคุณแฟนเพจกฤษฎากู๊ดค่ะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเราสองคน
ครับวันนี้เราจะมากับรถแบรนด์ตลาดนะครับโตโยต้านะครับรีโวนะครับเราจะเริ่มต้นตั้งแต่รถตู้รีโวปีสิบแปดไมล์หนึ่งหมื่นโลคือตู้แห้ง
ค่ะ
นะครับตู้นี้เลยวันนี้ก็เป็นสี บอลเงินนะครับไอสีบอล
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ น้องหนึ่งไลฟ์ไปก่อน
สีเทานะครับเทานกพิราบนะครับ กับรถสภาพนะครับลักษณะนี้นะครับดูได้เลยและส่วนกระจังหน้าของเขานะครับ ทั้งข้างล่างนะครับทั้งข้างบนนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเพราะมันเป็นตัว
ค่ะ
สองจุดสี่ ใช่ไหมครับคุณพี่เต๋าครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ามันเป็นตัว สองจุดแปด นะครับมันจะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ค่ะ
นะครับแล้วแยกย่อยแต่ตัวนี้นะครับมันเป็น สองจุดสี่ พัด นะครับทำไมถึงบอกว่าพัดนะครับบ่งบอกเพราะมันมีไฟตัดหมอก
ค่ะ
นะครับถ้ามีไฟตัดหมอกนะครับออปชั่นนี้นะครับได้มานะครับพร้อมใช้งานนะครับ
ราคาคันนี้นะคะจาก สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้เต๋ากับน้องหนึ่งนะคะนำมาไลฟ์สด ให้ลูกค้านะคะ เหมือนคืนกำไรให้ลูกค้าเลยนะคะ คันนี้เอาไปเลย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับกู้ไฟแนนซ์นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับอยากกู้ไฟแนนซ์เต็มเดี๋ยวเราจัดให้
กู้ได้เต็มเลยค่ะน้องหนึ่ง
นะ แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน หน่อยๆนะครับ
ผ่อนได้นานสุด แปดสิบสี่เดือน
แปดแปดสิบสี่ เดือนก็คือหมายความว่าเจ็ดปี
อ่า
นะครับ
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า แล้วยังได้หลังคานะคะ อย่างดีเลย เป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ
มาดูกันนะข้างๆนะครับดูนะครับสีบางนะครับค่อยดูก่อนนะครับไฟนี่ใสกิ๊กเลยนะครับแล้วก็มีตัวไฮลักนะกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำนะครับดูนะครับไม่มีรอยกระแทกนะครับไม่มีริ้วรอยต่างๆให้คิ้วกันสาดมาเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้นะครับ
ค่ะ แข็งแรงมาก
หลายคนบอกว่าอะไรนี่คือที่เสียบต่อไฟบ้าน
ค่ะ อ๋อมีที่เสียบไฟบ้านด้วย
นะครับที่เสียบต่อ หรือเวลาเราไปขายของในตลาดเปิดท้ายนะครับเขามีไฟเดินให้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็สามารถต่อได้
โอ้โห
แล้วข้างข้างในมันจะมีปลั๊ก
คุ้มจริงๆน้องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนฟุตทักนะคะ ขายของได้ต่อไฟได้นะคะอ่ะข้างในจะมีไฟเดี๋ยวเต๋ากับน้องหนึ่งจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็นกระบะพื้นเรียบนะคะ
ครับ นะ
ลูกค้า ข้างในจะเป็นพื้นเรียบเลยไม่มีซุ้มล้อนะ แล้วก็สามารถเปิดข้างเปิดหน้าเปิดท้ายได้ เดี๋ยวจะให้น้องหนึ่งสาธิตนะคะ ข้างในนะคะ ความสูงของตู้นะคะอันนี้คือเต๋ายืน ความสูงของตู้นะคะ จากพื้นถึงหลังคาประมาณ ประมาณเมตรแปดสิบนะคะ ประมาณเมตรแปดสิบนะคะ นี่สบายสบายเลย เราสามารถนำเคาน์เตอร์มาวางได้นะคะ แล้วก็วางของแล้วก็ขายของได้อ่ะกำลังจะเปิดประตูแล้วนะคะ
อ่า
อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ลงก่อน
อ่าเอาลงก่อนนะครับ
อืม เปิดทีละอย่าง
ยกยกครับมันต้องยกครับโชคอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
อ่าเปิดมาครับเปิดมาครับ
คะ อ่า
เยี่ยมนะครับ
นี่นะคะ
พอเปิดเสร็จนะครับบอกได้เลยนะ
นี่แข็งแรงนะน้องหนึ่ง
เปิดเสร็จนะครับ ฮะ
แข็งแรง
แข็งแรงครับเพราะว่าอะไรครับคุณพี่เต๋าครับวัสดุเขาใช้อย่างดี
นะคะ ค่ะ
ใช้อย่างดีไม่ว่านะครับในการดึงรั้งน้ำหนักไว้นะครับเป็นสลิง
ค่ะ
นะครับเป็นสลิง
โอ้โห สลิงแข็งแรงมาก
นะครับแข็งแรงมากนะครับ
แล้วที่สำคัญอย่างที่น้องหนึ่งบอกนะคะ มันจะมีอุปกรณ์ชาร์จไฟ อุปกรณ์ปลั๊กไฟฟ้าที่ใช้กับบ้านได้นี่
ปลั๊กไฟ
เดี๋ยวซูมขึ้นมาดูนะคะ
นะ
จะมี
ดูนะครับ แล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่สวิตช์และปลั๊กไฟนะครับมันมีนะครับเบรกเกอร์ให้ด้วยเพื่อความปลอดภัย
เบรกเกอร์ มีเบรกเกอร์นะคะ เพื่อความปลอดภัยนี่ไฟฟ้าไฟรถนะคะ แล้วก็มีนี่ไฟนี่ ไฟในรถ
ยกได้เลยครับ
นะคะ
และอีกอย่างนะครับคุณพี่เต๋าครับ
ค่ะ
สิ่งที่อยู่ด้านในนะครับต้องบอกนะครับเป็นสแตนเลส
ค่ะ
นะครับเป็นสแตนเลสนะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับใช้ของอย่างดีนะครับแล้วก็กว้างเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เขายังสร้างอุปสร้างเอ่อที่เก็บของ
ใช่ครับ
ที่เก็บของให้เราเก็บของได้นะคะ แล้วก็มีตัวล็อกให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับข้างหน้ากันต่อภายในนะครับว่าไมล์เท่าไหร่นะครับรถคันนี้
อ่ะ เดี๋ยวไปดูไมค์จริง อ่า โอ้โห ภายในสภาพเทียบป้ายแดงได้เลยนะคะ
ใช่ครับดูแผงประตูนะครับแผงประตูดำสนิทนะครับแล้วก็มือจับตรงนั้นนะครับเป็นผ้า
ค่ะ
นะครับเป็นผ้านะครับแล้วก็สวยงามมากนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับเปิดประตูเข้ามานะครับมีกลิ่นใหม่นะครับจากศูนย์นะครับ
ค่ะ
เบาะนะครับยังตึงเปี้ยนะครับเห็นไหมครับนี่เบาะเดิมๆนะครับแล้วก็มาคอนโซลนะครับคอนโซลตัวนี้นะครับจะเป็นแอร์แบ็กสองฝั่งเลยนะครับคุณพี่เต๋าครับนะ
ค่ะ ค่ะ แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส นะคะ เบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็รุ่นเอกลักษณ์ของ Toyota Revo นะคะ หน้าจอเขาจะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ จอใหญ่
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้นะครับเป็น สองจุดสี่ พัทที่เป็นหก
ค่ะ
speed
โอ้โห เป็นหก speed แล้วนะคะ
นะ หก speed นะครับเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่ข้างหน้าเลยนะครับ
เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้าโล
ไมล์น้อยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็สามารถปรับกระจกมองข้างได้เป็นไฟฟ้าด้วย
ค่ะ
ทุกอย่างใหม่หมดนะครับสติ๊กเกอร์นะครับยังไม่ได้เอาออกนะเห็นไหมครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าลงตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้านะครับ
เครื่องสภาพภายในนะคะ อย่างที่เต๋าบอกคือเหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวถัง body เครื่องรถเครื่องยนต์นะคะ ที่นี่มีรอยอาร์ครอยอาร์คสีที่ว่ารับประกันได้เลยว่ารอยนี้นะคะ มาจากศูนย์ป้ายแดงแน่นอนนะคะ ไม่มีการถอดเครื่อง ไม่มีการเปิดเครื่อง overhaul ใดๆทั้งสิ้น เครื่องยังใหม่แล้วก็มี การรับประกันจากศูนย์โตโยต้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋าน้องหนึ่งแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ